มีเทถเียวสวยๆมากมมยแล้วโรไม้มีพริกไทยรังเทดังไปถึงแดนไกลพริกไทยปลเลี้ยนหรือพริกไทยตรังเป็นพริกไทยชนิดเดียวในไทยเถมีสรรพคุณช่วยสะาย่ลิ่มเลือดในสมองพริกไทยตรังมีรสชาติที่เป็นเอก,กลักษณ์รสชาติเพ็ดรอนเรียว่าเผ ผู้ชีไปเลยกลิ่นหอมและชุน่นการสังเกตไต้พันธุ์ก็คือจะมีมลเล็กอแหลกแต่ฟักแน,น่นกินซดกระดากินแห้งก็ดีมีประวัติการโปรกมานับร้อยปีผีนองเฮอร์ตอนไหนล่วงรอห้ามาประพาดรังกระดาพักดกนันพริกไทยจนมีการโปรกทางจังหวัดส่งออกไปจางขาเรือกันตั้งไปทึงปีนังซึ่งเป็นเมืองขึ้นข้องอังกฤษในยุคนั้นและแผลไล่ไปในยุโรปจนได้เช่อว่ารังเปเปอร์พอราคาตอกปีนั่งไม่รับซื้อได้ประกอบกับการมาข้องยางผาราเท่โลกหงายว่าให้พ่นผลิตดีว่าที่นนน่่ัััไทวาวยยงกกดแลแตพพิ ดังเดิมของตรังก็ยังโยทั่วไปตามบ้านพอมาช่วงนี้ราคายางตกต่ำคนก็ตอกคิดว่าไม่ได้ตัดยางนี่ไล่คนก็นก,นกลับไปปลูกพริกไทยตรังกันแล้วพริกไทยเทอออแล้วได้ออกมาเป็น้าแบบพริกไทยดำมีกลิ่นหอมชุ่นนำไปทำอาหารข้าวส่วนพริกไทยข้าวมีกลิ่นไข่ทั่วพริกไทยแดงมีกลิ่นหอมเบอร์รี่นำไปปรุงเมนูถืต้องการรสเผ็ดป่นหวานเถอ่สำคัญพริกไทยปะเลี้ยนมีความพิเศษตรงมีกลอสแกมมาไลโนเลนิกให้คุณประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยสลายริมเหลือในสมองพริกไทยตรังก็จบเอาไปทำอาหารเพราะวา่าชายปริมาณน้อยแต่้รชาเม เอาไปแปรรูปไล่ยัย้งเลยชาปริกไทยแคปซูลปริกไทยเต้าซ้อปริกไทยลูกชิ้นปริกไทยขนุมจีป,ปริกไทยขนุมเปียปริกไทยขนุมพริกปริกไทยตรังเป็นอีกหนึ่งสินค้าจีไอของตรังเทสมานนำไปต่อยอดได้อีกมากมายเคยชิมกันแล้วไหมข้องดีเมืองตรัง้ง